เอาละฮะกับสวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีอีกแล้วนะฮะวันนี้นะฮะพี่ก็มีสาระดีๆจะมาสอนน้องๆอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะฮะพี่ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเติมเกม Free Fire นะฮะในช่วงเปิดเทอมนะฮะใครที่แบบว่าไม่อยากขอเงินพ่อแม่นะฮะอยากจะหาเงินเก็บเองมาเติมเกม Free Fire นะฮะ คลิปนี้นะฮะก็จะมาสอนน้องๆนะฮะหาเงินด้วยตัวเองนะฮะ เข้าแอป True Wallet โดยตรงนะฮะได้เงินจริงๆนะฮะ 100% นะฮะเข้าแอป True Wallet นะฮะ วันนี้พี่ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแอปนะฮะแบบสอบถามนะฮะทำแบบสอบถามได้เงินนะฮะในช่วงเวลาว่างนะฮะในเวลาเรียนหรือว่าพักเที่ยงนะฮะเราก็สามารถทำเก็บแต้มคะแนนได้นะสะสมเพื่อที่จะ แลกเงินเข้าแอป True Wallet โดยตรงนะฮะพี่เดฟยืนยันเลยนะฮะมันได้จริงแน่นอนนะฮะน้องๆโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเข้าไปในแอป ทำแบบสอบถามเลยละกันนะฮะเดี๋ยว พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปละกันนะฮะน้องๆ โอเคนะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปในแอปแบบสอบถามก่อนเลยละกันนะฮะ โอเคครับน้องๆตอนนี้พี่ก็อยู่ในแอปแบบสอบถามแล้วนะฮะน้องๆย้ำนะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปละกันนะฮะน้องๆอย่าลืมมาดาวน์โหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะก็ให้ทำการเข้ามาในแอปเลยนะครับในแอปแบบสอบถามนะฮะ เชื่อมต่อการสมัครนะฮะเข้าแบบว่า Facebook ได้เลยนะฮะไม่ยุ่งยากแน่นอนนะฮะน้องๆแล้วก็กรอกประวัติส่วนตัวอะไรให้เราเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ใส่รหัสเชิญเพื่อนนะฮะใส่ของพี่ไปเลยนะฮะ kJLFFPE5 นะฮะน้องๆเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะรหัสของพี่นะฮะน้องๆถ้าน้องใส่แล้วน้องจะได้คะแนนเพิ่มนะฮะน้องๆ ตามนี้นะฮะน้องๆอย่าลืมนะใส่ตอนเราสมัครนะฮะมันจะมีบอกนะฮะตอนที่เราใส่วันเดือนปีเกิดนะฮะเพศชายหรืออะไรต่างๆนะมันจะมีให้เราใส่รหัส เชิญเพื่อนนะฮะน้องๆที่แบบว่า โดนเชิญมาจากใครนะฮะโดนเชิญมาจากพี่นะฮะก็ใส่รหัสพี่เข้าไปนะฮะน้องๆแล้วก็กดยืนยันนะฮะในการสมัครนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวพี่จะไปอธิบายต่อเลยแล้วกันนะฮะในแอปนะฮะว่าเราจะทำไงถึงเราจะได้คะแนนเพิ่มและเราทำยังไงถึงเราจะ ถอนนะฮะถอนเงินเข้าแอป True Wallet นะฮะ โอเคนะฮะมาหน้าแรกแล้วนะฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะน้องๆทุกคนก็น่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ หน้าตาแบบเริ่มแรกเลยนะฮะทำแบบสอบถามนะฮะเพื่อสะสมคะแนนรับของรางวัลนะฮะ แบบเราต้องตอบคำถามนะฮะแบบว่าจริงๆนะในชีวิตประจำวันเรานะฮะอย่าพยายามที่อย่าตอบมั่วนะฮะห้ามตอบมั่วนะฮะน้องๆก็ถ้าเราจะเริ่มทำแบบสอบถามเลยนะคำถามแรกเราก็จะบอกนะคำถามที่ใช้งานแอปอยู่นะตอนนี้นะฮะนี่นะรับคะแนนนะฮะ72คะแนนถึง80คะแนนนะโหสุดยอดมากเลยนะฮะได้เยอะมากนะฮะคะแนนนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูของรางวัลก่อนนะก่อนที่เราจะไปทำแบบสอบถามนะฮะ โอเคนะฮะหน้ากล่องขวัญนี้ก็คือของรางวัลนะฮะภายในแอปนะฮะ รางวัลแรกก็คือก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากบริจาคนะฮะเข้ามูลนิธินะฮะก็สามารถทำได้นะฮะ ก็ใช้เวลาว่างๆนะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะแลกบัตรเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะจำนวน200 บาทนะฮะต้องใช้คะแนนอย่างน้อย 10,000 คะแนนนะโอ้โหเยอะเกิน โอเคนะฮะแล้วก็บัตรของขวัญนะเทสโก้นะฮะก็จำนวน200 บาทนะฮะก็ใช้ แต้มนะฮะ 10,000 แต้มนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ ถอนเงินเข้าแอป True Wallet นะฮะ300 บาทนะฮะก็ต้องมีคะแนนอย่างน้อย 15,000 นะฮะถึงจะสามารถถอนได้นะฮะ นี่นะฮะเห็นไหม คะแนนของคุณตอนนี้พี่มีอยู่0นะเดี๋ยวพี่ต้องเก็บคะแนนก่อนนะฮะน้องๆยืนยันเลยนะว่ามันสามารถ ถอนเงินเข้าแอป True Wallet ได้จริงนะฮะเนี่ยโอนผ่านบัญชี TrueMoney Wallet นะคุณภายใน10 วันทำการนะฮะอาจจะช้าหน่อยนะฮะอาจจะไม่ได้ภายใน1วันนะฮะต้องเขาเผื่อเวลาไว้นะฮะว่า10 วันนะฮะ ชื่อบัญชีของ True Wallet ต้องตรงกับชื่อผู้ใช้งานนะฮะ ต้องตรงกันนะฮะต้องตรงนะฮะถ้าไม่ตรงนี่อดเลยนะฮะน้องๆโอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะน้องๆ แล้วก็เราก็ไปดูแบบสอบถามมันดีกว่านะฮะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะกดทำต่อเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างนะเดี๋ยวพี่ยังไม่ทำให้น้องๆดูแล้วกันนะฮะ เนี่ยนะแบบสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับกฎการใช้งานของแอปนะฮะ เพื่อให้คุณได้ทราบวิธีการที่จะได้รับรางวัลนะได้เร็วที่แล้วก็ไม่พลาดถูกระงับบัญชีนะฮะ ถ้าน้องตอบคำถามหรืออะไรแบบสอบถามมั่วนะฮะน้องก็จะถูกระงับบัญชีได้นะฮะน้องๆอย่าตอบมั่วนะฮะน้องๆก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะน้องๆวิธีการเก็บคะแนนนะฮะ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะถ้าน้องอยากได้คะแนนเพิ่มไวๆนะฮะเพียงน้องกดไปที่3จุดตรงนี้นะฮะ แล้วก็แนะนำเพื่อนนะฮะน้องก็จะมี คีย์รหัสนะฮะสำหรับเอาไว้เชิญเพื่อนให้เพื่อนใส่นะฮะถ้าเพื่อนใส่น้องก็จะได้500เพื่อนน้องก็อาจจะได้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะฮะเพื่อนที่คุณจะแนะนำได้สำเร็จนะฮะก็ต้อง100คนนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ ถ้าเกิน100คนนะฮะน้องๆก็จะไม่ได้รับคะแนนตรงนี้นะฮะที่เชิญเพื่อนมา500คะแนนนะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปแล้วกันนะฮะ ยืนยัน 100% เลยนะฮะได้ เงินเข้าแอป True Wallet 300 บาทจริงๆนะฮะถ้าน้อง กรอกอะไรแบบเป็นความจริงทุกอย่างนะฮะภายใน10 วันทำการนะฮะเขาก็จะโอนเงินให้นะน้องๆก็ถ้าน้องชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนน้องๆด้วยนะครับ